โอเคสวัสดีค่ะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนห่อปอเปี๊ยะกันนะคะ อันนี้ก็แผ่นปอเปี๊ยะค่ะ อันนี้เราซื้อแบบแผ่นที่เขาแช่แข็งนะคะ นี่เราก็วางแบบนี้ เห็นไหม วางเอาเหลี่ยมนี้มันขึ้น โอเค ชายแดนค้านไป ค้านเหมือนเด็กเลยโอ้ตายละ โอเคค่ะ แล้วเราก็ใส่ กะเอาใหญ่เอาเล็กกะเอา ใหญ่ก็ใหญ่ก็ห่อใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ เราไม่ได้ซื้อกล้องแบบนั้นนะนี่เราก็ อ๋อ เป็นเหลี่ยม แล้วก็ไข่นะคะ ไข่เป็นกาวนะคะ ไข่ขาว เราไม่ได้แยก เราเทใส่ทั้งไข่ขาวไข่แดงนะ เป็นไรหรอก เป็นกาวเนี่ย มันก็จะออกมาแบบเนี้ย เห็นไหมคะ นี่ได้หนึ่งอัน นี่แผ่นสอง นี่เราเอาเหลี่ยมมันขึ้นอย่างนี้นะคะ เหลี่ยมมันมีอยู่สี่มุมเห็นไหม เอาแหลมๆนะ มุมแหลมๆนะขึ้นวาง แป้งเราก็เยอะนะ เราก็ใส่ประมาณช้อนนะ น้อยไป กะเอา หมุนสักสองสามรอบ สามรอบแล้วเราก็มาพับ ให้มันเป็นเหลี่ยม นี่เห็นไหม พับมุมเข้า นี่ก็ไข่ ไข่ขาวเป็นกาวนะคะ ไข่ทาหรือใครจะเอาแป้งก็ได้ ของใครมีไข่ก็เอาไข่ง่ายๆ เห็นไหมนี่ ได้ละ อย่างสวยงาม <laughs> สวยเรา ไม่สวยใครก็ช่างนะ สวยเราเนาะ ง่ายๆห่อกินเองค่ะ อันนี้เราไม่ใส่วุ้นเส้นนะคะ ที่ไม่ใส่เพราะว่าลืม นึกว่ามี นึกว่าซื้อมีซื้อไว้ในตู้ไปละ ลืมมันหมด เป็นไร ก็กินแต่ผักแล้วกันกับหมู ได้ สาม แป้งแช่แข็งแบบนี้มันแผ่นมันก็จะไม่แตกง่ายนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบแบบแผ่นสดก็ได้นะคะ แผ่นสายไหมนะ ที่กินกับสายไหมนะ แผ่นแป้ง แต่แบบนั้นมันจะแตก เราเคยซื้อมาห่อแล้วมันแตก ขับแบบ แห้งแล้วนะ แต่มันก็ยังแตกอ่ะ ไม่เข้าใจ เราไม่ชอบ เพราะว่าน้ำมันมันเข้าไป แบบเนี้ย ไม่อมน้ำมัน เพราะว่าเราต้องแป้งมันจะน้อยกว่าไอ้นี่ ต้องห่อใหญ่ขึ้นไปหน่อย ง่าย เราก็ดึงก่อนนะคะ แล้วก็มามุม หักมุม แล้วก็กาวทาเลยค่ะ สวยไหมคะ
Yeah, yeah. Beautiful. Huh? Bravo.
คุณชายแดนว่า beautiful อุ้ยชีวิต
Non,
Can walking ชีวิตอุ้ย no scared นะ Why you scare video ชีวิต
Oui.
คุณชายแดน หัวกล้องนะคะ เยอะไป
Mm.
ปอเปี๊ยะนี่เราก็ชอบกิน นี่จะทำไว้ให้คุณชายแดนกิน เป็นอาหารว่างได้นะคะเนาะ
Hmm?
หรือว่าทำไว้รับแขกก็ได้ค่ะ Merci beaucoup ชายแดนเสิร์ฟกาแฟ Merci ค่ะ ฉันกลัวว่ามันจะมาโดนข้อศอกกันนะสิคะ เอาไว้นี่ก่อน จะตกแตก เราก็จะเพิ่มอันนี้เข้าไปหน่อยนะคะ แล้วแผ่นแป้งนี้มันก็จะห่อง่ายด้วย นะคะ ก็ดึงมันหน่อยนะ เพราะว่าน้ำมันมันจะได้ไม่เข้า มันจะได้ไม่อมน้ำมันเวลาเราทอดนะ เห็นไหมสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ไม่อยากไปทำให้ทางบ้านกินนะ เมื่อไหร่ไม่รู้จะได้ไป นอกจากจะมีธุระนะ เกียจนั่งรถ กลับบ้านนี่โห กว่าจะถึงหนองคายเนาะ2 ชั่วโมงนะ แต่ถ้านั่งเครื่องไปก็นั่นแหละ ถ้ามีธุระถึงอยากจะไปบ้านนะ ไม่มีธุระก็ไม่ไปหรอก ขี้เกียจ เกียจนั่งรถ เราอยากกินอะไร อยากกินรสแบบไหนเราก็ทำกินเองนะคะง่ายๆ แล้วสนุกด้วย ดีกว่าอยู่เฉยๆ สนุก เป็นแม่บ้านสีเดือนนะ ต้องทำเป็น กับข้าว แล้วก็ต้องอร่อยด้วยนะคะ สะอาดด้วย นี่เราก็จะทำไว้กินแล้วก็ไว้รับแขกด้วยนะคะ เวลาเพื่อนๆมาที่ห้อง ส่วนมากจะเป็นเพื่อนของคุณชายแดน เอาไปเอามานี่รู้สึกว่า จะเป็นแป้งหรือหมูไม่รู้จะอันไหนจะหมดก่อนกันไม่รู้นะ เพราะห่อหนึ่งมันมี50แผ่นนะคะแป้ง ถ้าทำขายนะคะเราก็ใส่พวก เห็ดหอม ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าเราทำขายเราก็ใส่เห็ดหอมแล้วก็ ไอ้ วุ้นเส้นนะคะเห็ดหอมกับวุ้นเส้นด้วย นี่เราทำกินไง ขี้เกียจไปซื้ออีก เปิดตู้เย็นแล้วมีอันไหนก็ใส่ไปค่ะ กินได้ทุกอย่างง่ายๆ มีวุ้นเส้นเราก็กินได้ ใหญ่บ้างเล็กบ้าง ในตอนที่เราหมุนนะคะเราก็ต้องแบบ สัก3รอบแล้วก็แน่นๆหน่อยตอนนี้เราดึง น้ำมันมันจะได้ไม่เข้าไป เวลาเรากินมันจะได้อร่อยไม่อมน้ำมันนะคะ สวยงามอันเนี้ย แต่รู้สึกว่าจะใหญ่นะ โอเค ปอเปี๊ยะนี่ไม่ได้ทำกินบ่อยนะคะ เพราะว่าทำรอบนึงก็เก็บ มันเยอะอะ แล้วเราก็แช่แข็งไว้เก็บไว้ได้นาน แถวอีสานเราไม่ค่อยมีขายเนาะ ถ้าแถวบ้านเราก็ทำอันละ5 บาท10 บาทก็ได้ พอคำ แต่ต้องใส่เครื่องให้ครบหน่อยนะคะ เพราะว่าเราทำขาย จะได้ อร่อยอร่อย มันก็จะมีแบบ ไส้กุ้งอะไรเงี้ย ไส้หมู ไส้ไก่ ไส้ผัก นี่เลยไป ใส่นี่เยอะไป รู้สึกว่า หมูจะหมดก่อนแป้ง ทีแรกเรากลัวไง กลัวว่าแป้งมันจะหมดก่อนหมู ไข่ขาวไข่แดงแตกกระจุยกระจายใส่กันเลยทีนี้ เพราะเราไม่ได้แยกไง ถ้าเราทำขายเราก็แยกไข่ขาวไข่แดงออกนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรทำกินเอง ไอ้ที่ไข่ที่เราเอาไว้เป็นกาวนะคะ นี่เหลือกี่แผ่น 1 2 4 5 5 6 แผ่น ตอนม้วนตอนเนี้ย ต้องดึงให้ตึง ห่อง่ายค่ะไม่ยาก ง่ายมากง่ายใน3โลก ปึ๊บ เห็นไหม1 2 3 4มันจะได้กะหมูกับแป้งให้มันพอดีกัน หมดก็หมดพร้อมกัน ขนาดวันนี้ไปโลตัสนะ ลืมเห็ด กับวุ้นเส้นโอลาละ กินเท่าที่มีละช่างมัน มีแค่ผักกับไอหมูก็ช่างมันกินได้ อร่อย อร่อยเหมือนเดิมทำกินเอง ไม่อร่อยก็ต้องกิน <laughs> ทำกินเองเนาะ ง่ายๆ สนุก สวยงามมาก เดี๋ยวไปทำให้ยายกินด้วยแล้วก็ลูกสาว น้องวุ้นเส้น แต่ว่าไม่อยากทำให้เขากินมากหรอกเพราะเขาอ้วนไง น้ำหนักเขาจะเยอะไง อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่ได้ กินบ่อยๆ นานๆกินที เพราะว่ามันเป็นน้ำมันนะคะ อันนี้ไม่ค่อยสวยนะ สวยบ้างไม่สวยบ้าง ช่างมัน 50 แผ่น แป๊บเดียว อันนี้2หมดพอดี ถ้าเราทำขายเราต้องกะใส่เฉพาะช้อนหนึ่งหรือว่าช้อนครึ่งก็เอาเท่ากันนะคะ อันนี้เราทำกิน ใหญ่บ้างเล็กบ้างช่างมัน อันนี้สวย ถ้าเราไปอยากได้แผ่นแบบนี้ก็ไปหาซื้อที่ในห้างนะคะ ซื้อที่ห้างที่มัน ที่เขาแช่แข็งนะ ตู้แช่แข็งนะ บอกเขาว่าซื้อแผ่นปอเปี๊ยะแบบแช่แข็งหน่อย เขาก็จะแนะนำให้เรา ไปตรงจุดที่มันมีอะ แรกๆเราก็มาทำกินก่อนนะคะ ทำสูตรของเราดูก่อนว่า เราต้องใส่แบบไหนแบบไหนมันอร่อย แล้วมากะ ให้มันแบบได้กำไรหน่อยก็ยังดีนะ เพราะว่าขายของเนี่ยเราก็อยากให้มันได้กำไรหน่อยนึง แต่ว่าเราก็อย่าไปเอาเยอะ มากก็สงสารคนที่เขาซื้อเนาะ เราก็ต้องแบบ 50-50 กำไรเยอะมากเนาะ ไม่อร่อยเขาก็ไม่อยากซื้อ เราต้องเน้นอร่อยสะอาด เสร็จแล้วค่ะ นี่ง่ายง่ายมาก แต่ตอนที่เราห่อแรกๆนะโอ้โห กลัวแผ่นแตกบ้างห่อแบบ น้ำมัน เวลาทอดน้ำมันเข้าบ้างอะไรแบบนี้อันนี้ดูวิธีละ แป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะ 50 แผ่นแป๊บเดียวเสร็จแล้ว หน้าตามันอยู่นี่ นี่ครับปอเปี๊ยะเรา เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ดูโอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำกินกันนะคะ โอเคดีค่ะ บ๊ายบาย